นี่
อืมวันนี้ออมสินกับออมทรัพย์มาเบิ่งหมู หมูแม่ม่าน หมู หมูแม่ม่านหมูจะได้ลูก หมูแม่ลูกอ่อน มาเบิ่งฟาร์มหมูมาเบิ่งฟาร์มหมู ออมสินออมทรัพย์ มาเบิ่งลูกหมูน้อย อนุบาล อนุบาลหมูหมูน้อยมั้งแน่ออมสินมาเบิ่งแม่เป็นตะแพงแต่ฮะน่ะมึงนี่ มันอยู่ตะคอกมั้งเนี่ยฮะน่ะอนุบาล อนุบาลหมู วิธีอนุบาลหมูน้อยคอกหมูน้อยนะคักแท้ นี่นะเป็นข้อเป็นข้ออยู่นะโอ้ ฟาร์มหมูฟาร์มหมูอนุบาล อนุบาล หมูน้อย มาเบิ่งฟาร์มหมูครับฟาร์มหมูนะครับ ของนะครับ นายกใสนะครับชัยบันนะครับมาเบิ่งหมูนะครับวิธีเลี้ยงหมูนะครับ ต้องเอ็ด เคาะไว้ครับเอ็ดฟาร์มไว้ครับเคาะหมูน้อยนะครับ อ๋อไอ้แบบนี้วะ
แปดถู
ที่เลี้ยงหมูน้อยโอ้คักคักคักบ่ายมันกันนะ คืองามแท้อุ้มแน่ น่ารักแท้ น่ารักจังเลย อุ้มดูออมสิน น่าฮักแท้ ออมสินออมสินได้อุ้มหมูน้อย <laughs> หมูกินนมครับหมูกินนม มาเบิ่งหมูกินนมเด้อมึงเนี่ย
สิ่งเดียว
เพราะน่ะมันสิ่งแต่กินนมแซ่บๆอยู่นะ หมู ลูกหมูมึงเนี่ยเขาโอ้ดกหมูลูกดก ฟาร์มหมูครับฟาร์มหมูฟาร์มหมูพี่น้องเอ้ยหมูลูกดก ครับวันนี้ครับมาดูนะครับฟาร์มหมูนะครับ ครับของกำนันใสนะครับหรือนายกใสชัยบันนะครับ ฟาร์มหมูนะครับ สุดยอดนะครับ วิธีเลี้ยงหมูนะครับวันนี้มาดูนะครับดูฟาร์มครับฟาร์มหมูครับ หมูพันธุ์ดีนะครับ
เราจะดูจากก้นเนาะ แดง
มีหลายรุ่นนะครับ ออมสินออมทรัพย์
หมูหลายไซส์
มาดูหมูนะครับวิธีเลี้ยงหมูนะครับ
หมูหลายไซ
ครับไปดูลูกหมูคอกนู้นด้วยไป
ส์ ไป ไปค่ะ
ครับฟาร์มหมูครับมาดูฟาร์มหมูเลี้ยงหมูนะครับ
เป็นฟาร์มหมู
ครับ
หลายไซส์ ตัวนี้ตัวพ่อ
สนใจนะครับ
ตัวแม่
ติดต่อนะครับซื้อลูกหมูพันหมูได้นะครับ
ลูกหมูเป็นตัวผู้ชายเนาะเราจะดูจากก้น
อันนี้คือฟาร์มอนุบาลครับ
ตัวนี้ฟาร์มอนุบาล
ฟาร์มอนุบาลนะครับลูกหมูนะครับ เพิ่งคลอดนะครับ มีหลายรุ่นนะครับมีหลายรุ่น
เดี๋ยวเดี๋ยว หลายรุ่นมาก
อันนี้ลูกเจี๊ยบครับลูกเจี๊ยบอันนี้คอกนะครับ คอก
คอกของ
สำหรับให้หมูเล็ก อนุบาลนะครับมาอยู่ตรงนี้นะครับ
อนุบาลก็จะดูดนม
ครับนี่คือนะครับ
ครับไป
หมูพันธุ์ดีนะครับสนใจติดต่อนะครับที่ฟาร์ม ครับอดีตนายกใสนะครับชัยบันนะครับบ้านแก้ง ตำบลคำปะหลายนะครับอำเภอ
จะทับลูกนั่นน่ะ
เมืองจังหวัดมุกดาหารนะครับสนใจนะครับมาดูนะครับ
ตัวใหญ่ก็มี
หมูนะครับหมูหมู
แต่ว่ามันท้องอยู่นะคะ
เข้าคุก
นะครับ
ตัวเล็ก
มันจะ มีตัว
เข้าคุกแล้ว ตัวเล็กเข้าคุกแล้ว
เข้าคุกเนี่ยเข้าคอก
เข้าคุกแล้ว มาด้วย ฮะ ก็ถ่ายรูปอยู่
ตัวแม่นะคะ